อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมเก่านะฮะก็คือเกม SmackDown หนึ่งนะฮะ ดับเบิลยู เอฟ เนอะของ Play หนึ่งเลยนะฮะ อ่าเราเล่นแมตช์ Royal Rumble กันดีกว่านะพี่น้องนะ เอาเราเล่นเป็นปาโตนดีกว่าเออมา เกมสมัย PS หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเกมภาคแรกเลยนะเออที่เป็นจักรวาลหลักนะกันนะเออ จักรวาลหลักนะอ่า ภาคแรกของ SmackDown เอาอันปาอันโอเค อันนี้แมตช์ Royal Rumble นะครับผมสามสิบคนนะฮะ เอามาเอาควันหลง Royal Rumble กันสักหน่อยนะฮะ The Rock อ่าเอาอีกคนหนึ่งเป็นใครอันนี้สี่คนแรกนะฮะอ่าสี่คนแรกที่ขึ้นปล้ำแมตช์ Royal Rumble เอาเคนแล้วกันอ่า มารอ คนแรกสโตนโค นี่ มาคนที่สอง The Rock เนอะให้ดูแป๊บๆพอนะฮะเดี๋ยวพี่ลิขสิทธิ์หิ้วไปกินนะ <laughs> คนที่สาม The Undertaker นี่ฮะตอนนี้เป็น หัวหน้ากลุ่มกระทรวงแห่งความมืดนะคนที่สี่เคนนี่ฮะ ปีศาจสีแดงนะเครื่องจักรสีแดงมา อันนี้ผมเล่นเป็นปาโต้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนปาเคนอื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งหลบทบทุบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราเราให้เขาเล่นกันไปก่อนมาเอาเคนเดี๋ยวเดี๋ยว โดนอัดอีก ไอแถบข้างล่างเนี่ยมันเป็นแถบที่ว่าเราจะมองหน้าใครเราจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ แถบใหญ่คือสีประจำตัวเรานะฮะสีน้ำเงินของเรานะเราก็ต้องชี้ชี้อ่าเอาเอาใครล่วงปะอันล่วง เคนใช่ไหมอันนี้เราสีชี้สีเขียวก็จะเป็นเคนอ่ะชี้สีสีเหลืองเป็นเดอะร็อกเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ยุ่งกับผมเออเออเคนอัดไปเออแขวนคอฮะ เอาคนต่อไปมาคนที่สอง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา เฮ้ยไม่ใช่ดิคนที่ห้าสิเออ โดนอีกแล้ว โรดด็อก เจสซี่เจมนะฮะ เราต้องหาจังหวะเล่นดีไอ้โรดด็อกแล้วกัน มานี่มาไป ร่วงไปเลยซ้ำยังไม่ทันซ้ำเลยหล่นแล้วเออภาคนี้ร่วงง่ายนะเวียงทีก็ร่วงแล้วแต่มันเสียที่มันโหลดช้านี่แหละอือหือโอ้โหเฮ้ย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 อย่ายุ่งกับผม เอาคนต่อไปใคร เอารอโหลดเออพี่เจี๊ยบฮาร์ดี้มาเจฟเจฟเหรอเจฟอือหือเฮ้ย เคนยังอยู่เดอะร็อกยังอยู่นะทุบเอาไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเจอเวียง เอ้ยเจฟอย่าเพิ่งไอ้หนุ่มถ้าเราโหลดแล้วเราสามารถเล่นเล่นต่อได้เลยนะฮะเราจะสามารถเลือกตัวละครที่มันสุ่มมาให้ได้นะฮะ โดยการกด select ได้ละเออ แต่ดูสิว่าป่าโตนจะขนาดไหนนี่ใส่ท่าไม้ตายไปก่อนหนึ่งดอกฮะ stunner เออเคนอัดกับเดอะร็อกไปวีเอาเจฟมัน reverse เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกกูเอ้ยโดน back suplex เดอะร็อกใจเย็นเพื่อน ไอ้ร็อกไอ้ร็อกเออเดี๋ยวเออเอาเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวร็อกไม่ลนไม่ลนเดี๋ยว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  ไอ้เจฟดีกว่าไอ้เจฟไอ้เจฟเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้โหใจหายนึกว่าร่วงเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหนึกว่าหล่น โดนโดนจับยกมาเดี๋ยวเพิ่งโอ้ยเคน โอ้ยอย่าอย่าจับตัวผมอย่าจับตัวผมอ่ะใครใครพลาดอ่ะเลือกก่อน เดอะล็อกไม่โดนอย่าอย่าไปอยู่ในมุมฮะสแลมมันเลย เอาเจฟเวียงปาโตนอัด turnbuckle หงายเงิบเอาอะไรอีกอะ อะไรอีกโอ้มันมั่วมันมั่วเอออย่าบังอย่าบังอะไรเออจับขาได้ เดอะร็อกอัดกับเคนเวียงเดอะร็อกไปนู่นเอาเจฟเจอเจฟจับ back suplex อืมเอาเคนจับหักคอเจฟเราข่วนหน้าเดอะร็อก ไป เอาเฮ้ยเคนเคนเคนยายายาเคนเวียงสโตนโคอัด turnbuckle เอออาจจะไปฮะเดี๋ยวเราก็พักตรงนี้ก่อนเอาเคนล่วงมาแล้วดูเจฟทีเดียวล่วงเลยเคน เจฟสแลมเจฟ เอาคนต่อไปกำลังมาโอ้โหโดนสแลมคืน อืมแก้ได้แก้ได้ อ่ะคนต่อไปใครฮะ เคนเชมล็อกเออมานี่นี่ ทุบ นี่สายเทคนิคอีกคนนึงคนเคนเชมล็อก วันนี้เหวี่ยงไปโน่น คนนี้นี่ยังไม่ได้เข้าน่าจะยังไม่ได้เข้า Hall of Fame นะครับไม่แน่ปีนี้อาจจะมาก็ได้นะ เอาเจอเกี่ยวคอโอ้โหนี่นี่ฮะ คนที่เทคนิคดีคนหนึ่งนะ อะไรเคนเชมล็อกเหรอมานี่ จับเวียงไปเข้ามุมจังเจอศอก ตุ๊บเอาเจอเวียงอีกแล้ว เฮ้ยยายาเอาไม่ให้จับตัวเอาเจออะไร หักขาแล้วก็สกรูลงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใส่ ankle lock ankle lock ป่าโตนเฮ้ย เดอะร็อกอาจจะเจฟเออเรารู้หักขาป่าโตน เอออาจจะไปก่อนนะป่าโตนขอพักก่อน เจฟเจฟมานี่เผลอแล้วใช่ไหมไป ทุบไม่หล่นเว้ยเฮ้ย เอาเคนเจมแล้วเจฟไปเอาไม่ได้อีก ไปทางนี้ ไปสักทีเออร่วงเลยอ่าปราบได้คนนึงแล้วโฟย อ่าเดี๋ยวเราใส่ซองมหาชนเอออัดไปฮะ นี่ไงชูนิ้วกลางให้เลยนี่ฮะ เออ เอาคนต่อไปใครฮะ สตีฟแบ็กแมนเออนี่ฮะคนนี้นี่ วิทยายุทธล้ำเลิศนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้าทำไมมาลุมเราล่ะเฮ้ย แบ็กแมนกับเดอะร็อกมาฮะนี่อะไรนักหนา แบ็กแมนเหรอนี่ทุ่มเลยไป กลับบ้านไปซะไปเอาร่วงไปเลยแบ็กแมนอ่า มาต่อไปอะคนที่ยี่สิบสี่มั้งร่วงไปอีกนี่ปาโตเดี๋ยวโหปาเรียบมันเป็นไงเก่งจ้านะชูนิ้วให้คนดูก่อนฮะ <laughs> คนต่อไปใครโอ้ เซ็กชวลช็อกโกแลตนะมาร์คเฮนรี่นะเอาเฮ้ยเฮ้ย ม เซ็กชวลช็อกโกแลตตอนนั้นนี่น่าจะเป็น แฟนกับเมยังเดี๋ยวก่อนเอาใครต่อไปไชน่าอ๋อมาด้วยเหรอฮะ ของผู้ชายนะฮะมาด้วยเหรอฮะเจ๊ไชน่า เจ๊เจ๊ มานี่เจ๊ไปโอ้โหโดนบัมตูนเอาก้นบัมหน้าเอาคนต่อไปใครฮะ เอชเออ เฮ้ย เฮ้ยเอจับต้นโคเวียงเฮ้ยยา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 เออมือเหนียวต้นโคป่ะโตน เดี๋ยวนะมองใครดีมองใครดี มองใครดีเดี๋ยวไอ้ไชน่าเออมองไชน่าดีกว่าปะปราบผู้หญิงไป คนไอ้ภาคนี้นี่มันเล่นสูงสุดได้สี่คนนะบนเวทีไปสิแม่ไชน่าไม่ยอมไปเว้ย นี่ไอ้เซ็กซัวช็อกโกแลตดีกว่านี่นี่ โอ้ย เออไชน่าไปแล้วเออเออเอออัดกันไปฮะอัดกันไปเอาคนต่อไปใครฮะ น่าจะน่าจะคนที่ยี่สิบสองมั้งอืม อันนี้ผมไม่ได้นับเหมือนกันทั้งมั่วเวียงไปเออเอไปอ่าเหลือมาร์คเฮนรี่คริสเจริโก้เออนี่ขย่ำก่อนขย่ำไอ้มาร์คเฮนรี่ก่อนอืมอืมอืม เอาฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายายาเอาโถเอ้ย โอ้อยู่มาตั้งนาน เอาใครฮะวิสแบ็กแมนโอเค เอาอาจจะไปก่อนไอตอนนี้เราต้องเล่นเป็นแถบสีฟ้านะฮะใครที่ขึ้นมาตรงแถบสีฟ้านี่เราจะได้บังคับตัวนั้นเนาะ อ๋อพอแวเลอร์โถเออต้องกด select ใช่ไหม select ไม่ใช่ start โอเคอ่ะบังคับเป็นพอแวเลอร์แล้วโอเค มาวินแบ็กแมนโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยโดนเวียงฮะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้แบ็กแมนเล่นเราก่อนเลยโอ้ยเจ็บหลัง โอ้ย โอ้ยเอาเข้าไปเออกลิ้งหลบมานี่พอแบลเลอร์ภาคนี้มีพอแบลเลอร์ให้เล่นด้วย เจริโก้มานี่เออ เจริโก้โอ้โอ้เอาไม่โดนโอ้เอาล่วงเลยได้เอ้ยปราบได้ตัวนึงแล้วเว้ย โอ้โอ้ คนต่อไปใครฮะกำลังมาเดี๋ยวพอพอเบลเลอร์หลบก่อน อะไรแม็กแมนอะไรอย่ามายุ่งฮะไปให้พ้นจากสมาคมนี้ฮะ ก็อดฟาเธอร์ฮะป๋ามาแล้วป๋าไปเอาเฮ้ยโดนเวียงเออเบรกได้เบรกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอออยู่มั่วอืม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 เอาเฮ้ยเฮ้ยไปเอาอย่าโอ้โหร่วงเลยมาเฮน โอ้มาเฮนรี่เล่นเราร่วงเลยฮะป๋าพาวเบลเลอร์ไปแล้ว อ่ามาเฮนรี่ร่วงตามไปอีกเออเหลือสองคนฮะ ดูสิว่าใครจะมาแทนไอ้แถบน้ำเงินนี้ละเราจะได้บังคับตัวนั้นอ่าคริสเตียน อ่าโอเคได้บังคับเป็นคริสเตียนแล้ว มาอะไรอะไรนี่ก็อดฟาเธอร์เหรอฮะพ่อเล้าใช่ไหมคนต่อไปใครฮะ เอาสโนเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเอาโอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรใครเลย โถ่เฮ้ยคริสเตียนนะ เอาอาร์เซโนตามไปด้วยฮะ โหแบ็กแมนอยู่นานนะเนี่ย เออเจอ reverse อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอดู อ่าแมนคายอ่า อ่าโอเคมาครับเป็นแมนคายแล้วเอาวินล่วงแล้วเหรอ เอ้ยไม่โดน เอาเล่นแมนคายกระแทกนี่กอดบาเตอร์แล้วฮะป๋าใช่ไหมแม่อืมกำลังหวดใครฮะดีวอนดัตลี่เออ ทุบคู่เออต้องทุบคู่มา เออชนเออ เออเฮ้ยเฮ้ยเจอกอดบาเทอร์ จับยกซูพเลกเอาใครครับบิ๊กโชเดี๋ยวอืมอืม โอ้จับกอดฟาเธอร์ยกมานี่ไป ทิ้งสองเออไปแล้วกอดฟาเธอร์ ใครไอไอดีวอนใช่ไหมเจ้าดีวอนไป ทิ้งสองสามอ่าเหลือโตโตกับบิ๊กโช เนกเบเกอร์อ่ะคนต่อไปใครฮะใคร X-Pac อือเฮ้ยเจอจับยกไซส์วอล์กวอล์กแบ็กเบเกอร์โดยบิ๊กโช เดี๋ยวเดี๋ยวกระทืบเฮ้ย X-Pac อืมเอาละโดน X-Pac backbreaker ไปอีก back suplex เออ back suplex อ่าคนต่อไปใครฟารุกเฮ้ยจ้องกูเลยเหรอฟารุกจับนี่ฮะ โอ้หักอืมแอสโดนอสเตรส เดี๋ยวเดี๋ยวฟารุกฟารุกเหรอหรือรอนซิมอนฮะตอนนั้นนี่จะเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่อยู่เป็นลูกน้องของ อันเดอร์เทเกอร์อยู่นี่ เราใส่ถุงมือได้ด้วยเว้ยเออกดเก๊กมันจะใส่ถุงมือ X-Pac ล่วงไปเลยอ่า นี่ฮะเราใส่ถุงมือได้ด้วยกดถ้าเรากดเก๊กมันจะใส่ถุงมือนะ อ่าให้อ่านไปก่อน อะไรนี่ต่อยที่หงายคู่อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันหนีก่อนเออ คนต่อไปใครฮะคนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะไอ้เลขสิบเก้านะมันไม่น่าจะบอกในต่อยทีล่วงสองฮะ โอ้โหไอ้ดีโรบาวเอาคนต่อไปดีโรบาวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยายายาโอ้โห มันไม่เกาะเลยเหรอวะ เหวี่ยงทีร่วงเลยโถเอ้ยอุตส่าห์ใส่ถุงมือนะไม่ได้ใช้เลยพี่น้อง เอารอดูแล้วคนต่อไปเราน่าจะได้เล่นเป็นคนนั้นนะฮะ อ่ามา อ่า Triple H โอเค อ่าเรื่อง Triple H อ่าอ่าเฮ้ยอย่าเพิ่ง เอาเอาเอาไปเลยเอาเอ้ยกู อุตส่าห์เล่นเป็น The Game อีกแท้ๆฮะไม่ทำอะไรเลยไปแล้วครับพี่น้องครับบิ๊กโชก็ไปด้วยฮะ เออเหลือดีโลบาวกับ ฟารุกอ้าวแบชชอโอ้ยเราไม่ได้เล่นแบชชอเอาเอาเอาพวกไปก่อนแล้วแบชชอ มาช่วยไม่ทันนี่ power slam ไปที แบชชอ slam เอออ่าเราได้เล่นเป็นวาวีนัสมา เดี๋ยวกดก่อนอ่าได้เล่นละอ่า นี่ Hello ladies เออใครจำกันได้นะ วาวีนัสคนต่อไปใครฮาร์ดคอร์ฮอลลี่แล้วมาสิครับผมอ้าวหลบแล้วไม่โดนครับผม ไป ล่วงไปเลยล่วงไปเลยฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ใช่ไหม คนต่อไปใครเราเล่นไอดีโรก่อนอยู่นานแล้วโอ้โหแบชชออย่าพึ่งอย่าพึ่ง แบชชออย่าพึ่ง อะไรนี่ฮะด็อปโทโฮ บ๊อบเบอร์เลดัตลี่เออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เออฟาดฟาดเดี๋ยวโอ้โหมั่ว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 โอ้ยเฮ้ย เออไอกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวแบทชอมานี่เผลอใช่ไหม ไป ทุบเออเอาใหม่ไม่ล่วงฮะ โชกอืมดีโลบาไอกับ บับเบเลไป โอ้โหอือเอาใครโดนโดนโดนสแลมโอ้โหโอ้โหนัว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  เออ บูลด็อกไปก่อนบับเบเลมานี่ สมัยนั้นยังพกผ้าอยู่เลยยังพูดติดอ่างอยู่เลยครับบับเบเลแรกๆครับโอ้โหโดน Sidewalk Slam อะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่น้อง อย่าเพิ่งสิเอออัดกันไปเออร่วงแล้วดีโลบาว ทุบอืมอืมมาวาวินัสแหละจะชนะให้ดู อ่ะใครแมทฮาร์ดี้โอ้โหออกห่างจากพี่จากเจฟเยอะเหลือเกินนี่ศอกบิน มาแมทเราลุมกันก่อนลุมไอ้ตัวใหญ่นี่ก่อนมา แมทตอนนั้นนี่น่าจะอยู่กลุ่มกับแกนแกลฮะดิว ดิวบูทเฮ้ย บิ๊กบอสแมนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเออหลบได้เว้ย บิ๊กบอสแมนเหรอฮะ นี่ฮะกลุ่มคอบาเลตเหรอฮะกลุ่มคอบาเลตเหรอฮะ มานี่ เอาอย่าบางอาจจะจับ Butterfly Suplex โดยวาวินัส เจ้าของท่าไม้ตาย Money Shot นะฮะ ร่วงไปเลยไปบิ๊กบอสแมนมา มาเฮ้ยแบชชอ ไปอยู่อยู่นานแล้วไม่หล่นไม่ยอมหล่นนะโดนทีบ ใครฮะคนต่อไป เอออาจจะไปก่อนฮะอาจจะไปก่อน เทสโอ้เทสตอนนี้นี่เข้าวงการแรกๆครับใส่เกงขาสั้นอยู่มา ไปเลย อะไรอะไรบล็อกได้ครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไม่อยากอยู่ใกล้ช่วงบิ๊กบูทเอาเอามั่ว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 เหมือนกันเออ เอออัดเราเลือกของอัดแมทเอออัดแมทแล้วกัน ไป แหมแบทชอมายุ่งอะไรกับข้าพเจ้าอีกแล้วเนี่ยฮะอืออืออือ วิ่งหลบมาแล้วฮะเดี๋ยวเราเราเราเลือกแบทชอโอเคมา เอาเทสไปแล้วโถเอ้ยเพิ่งมาแป๊บๆนะเฮ้ยแบทชอเองอยู่นานแล้วเองอยู่นานแล้วไปพักได้แล้วไป ไป แม่แบทชอเหนียวเหนียวโอ้โหเอ้ย ทำไมเราไม่เหนียวเท่าแบทชอวะ <laughs> ร่วงมาแล้วครับวาวินัสต่อไปใครอ๋อแกนสเกลนี่ฮะจอมพลเลือดเชแกนเกล เออต่อไปนะน่าจะได้เล่นคนต่อไปนะดูสิจะเป็นใครฮะ แกเป็นใคร อ่ามิสเตอร์เอสบิลลี่กัน อ่ะโอเคได้ไปเล่นเป็นบิลลี่กันเฟ้ยพี่น้องโอ้เปลี่ยนกี่ตัวแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยฮะเฮ้ยเราไม่ได้เอาเก่งเลยเราเอามันอย่างเดียวมาเราเล่นใครดีวะใครมันเพลออ่าแบชชอแบชชออยู่นานแล้วฮะมานี่ไปเออร่วงเลยอย่าอย่าหนีต้องหนีเราต้องหนีต้องหนีนี่เราทีบหนีหนีหนี เจอจับโอ้โหหักเวียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย back suplex โอ้ยลุมบิลลี่กันอย่ามายุ่งกับมิสเตอร์เอสอย่ามายุ่งกับมิสเตอร์เอสนะฮะ เอาใครฮะ ไอเชนไอตีเชนโอ้โหมึงตระกูลนี้ยังอยู่อีกเหรอ ไป เออเออไปเลยเชน แม่ ไปอีกตระกูลฮาร์ดี้ยังอยู่อือหือไม่โดน เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายุ่งกับข้าพเจ้าเจอจับสแลมโดยแมทฮาร์ดี้เฮ้ย เวียง อ่าน่าจะเหลือสามคนสุดท้ายแล้วฮะไม่มีคนออกมาแล้ว สามคนสุดท้ายเออ นี่เราบูลด็อก ไม่รู้กี่คนกันแน่นะ สามคนสุดท้ายแล้วเว้ยมาดูสิใครนี่นี่ เอ็กโช เอ็กโช ฮะอัดกันไปก่อนไป เอ็กโช ไปก่อนครับแกนแกลวนี่ X เฮ้ยแกนแกลวเหรอโอ้โหโดนจนได้ฮะ เอ้ยไม่โดนอย่ามายุ่งกับข้าพเจ้าไปเอออัดกันไปก่อนฮะมิสเตอร์แอส Daddy Ass นะปัจจุบันนะ Daddy Ass นะฮะ เออเอ็กโชอย่าอย่าอย่ามาใกล้ข้าพเจ้าไอ้แมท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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมทมันหลบอีก เออไอ้กันไปฮะ มันน่าจะกลุ่มเดียวกันนะตอนนั้นนะแมทกับแกนแกลวอ่าแกนแกลวแกนแกลว แกนแกลวปัจจุบันนี้เขาไปเป็นเปิดค่ายมวยปล้ำแล้วนะฮะ โรงเรียนฝึกเออแกก็ยังปล้ำอยู่บ้างนะแต่ขาไม่ค่อยดีแล้วมา Daddy Ass นี่อะศอกบินโดนสักที ไป อาร์มตัวแรกเลยเหวี่ยงผิดฝั่งว่ะต้องฝั่งนี้ว่ะ เอ็กโชไปก่อนนะซักอีด อย่ามาใกล้ข้าพเจ้าเอามุดหลบ ศอกสิครับผม ไปเอาร่วงเลยชนะครับผมเย้ อ่าผู้ชนะได้แก่มิสเตอร์แอสบิลลี่กันนะครับผมนี่ โอ้ยไม่รู้เปลี่ยนมากี่ตัวนะเอ้ยแต่ก็สนุกดีนะเกมเก่าๆเนี่ยนะโอเคผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Royal Rumble ของเกม SmackDown ภาคที่หนึ่งนะแหมนานๆมาเล่นเกมเก่ามันก็ได้รับบรรยากาศเก่าๆนะได้ดูยุคเก่าๆก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผมนะอ่าใครอยากให้ใครเจอใครในเกมนี้อยากให้เล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฮะดูแลสุขภาพกันด้วยเนอะช่วงนี้ก็ยังเจ็บคอเหมือนเดิมนะแต่ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ